นี่ค่ะทุกคน ห่อเสร็จแล้วนะคะ ข้าวต้มมัด ข้าวต้มโคตรนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเรียงใส่ในหม้อนะคะ นี่ค่ะ เรียงใส่หม้อ ใส่ในหม้อแล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมเลยนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วก็นำไปต้ม ต้มสักครึ่งชั่วโมง ลองแกะดูนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวใหม่อาจจะสุกเร็วนะคะ หรือไม่ก็ใบเตยเข้าไปด้วยนะคะ ใบเตยใส่เข้าไปจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำให้ท่วมเลยค่ะ ใส่น้ำจนท่วม แล้วก็เอาใบเตยใส่ แล้วก็ปิดฝา แล้วก็ไปต้มกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนค่ะ บอกค่ะ อ้าว ร้อนนะคะ
ไม่ร้อน
ไหม อร่อยไหมคะ เอาอีกไหม เออ กล้วยจุกๆ เลยค่ะ เด้ เบิ่งเด้อ นี่ ข้าวเหนียวใหม่นะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะทำให้ข้าวหอม ข้าวก็หอม แล้วรสชาติก็จะหอมหวาน ข้าวน้อยๆ ใส่ข้าวน้อยๆ ใส่กล้วยเยอะๆ ข้าวใส่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนแกงค่ะ นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ มีแต่สีของกล้วยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นจั่งใดคะทุกคน เป็นตาแซ่บบ่คะ นี่ มีแต่สีของกล้วยค่ะ สีออกสีชมพูชมพูค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ จะออกรสชาติหวานหวาน หวานแล้วก็จะหอมใบเตยด้วยค่ะ เพราะว่าตอนที่แม่สาวหล่าต้มนะคะ จะใส่ใบเตยเข้าไปนำนี่ค่ะ ใส่ใบเตยเข้าไปด้วยหนึ่งมัดนะคะ ในน้ำที่ต้มนะคะ มันก็จะทำให้หอม หอมจริงๆ ค่ะ หอมทั้งกล้วย หอมทั้งใบตอง หอมทั้งใบเตย โอ้ย ทุกอย่างคือละมุนเข้ากันมากค่ะทุกคนค่ะ อดใจไม่ไหวแล้ว ขออนุญาตกัดเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ดูค่ะ เบิ่งกล้วยจ้ะ ดูเลยค่ะ หวาน มันจะทำรสชาติจะออกหวาน หวาน หวาน หวานจากกล้วยสุกค่ะ กล้วยที่สุกแห้งนะคะ มันจะทำให้รสชาติหวาน นี่ค่ะ เบิ่งกล้วย จะฉ่ำมากค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ความฉ่ำความวาว จากข้าวใหม่ค่ะ
Wow.
สุดยอดค่ะ นี่ค่ะ เอา กินก่อน ยอดเลยค่ะ เบิ่งกล้วย กล้วยหลายแฮงค่ะ หวาน หวาน หอม นี่ค่ะ ก็เลยเฮ็ดสิ่งที่ตัวเองชอบกินนะคะ อร่อยมากค่ะ กินจนหมดนะ อร่อยมากค่ะ รสชาติหวาน ข้าวก็จะแบบว่าข้าวเหนียวใหม่มันจะนิ่ม นิ่มแล้วก็มันจะมีความนิ่มแล้วก็หอมอยู่แล้วนะคะ ข้าวเหนียวใหม่ แล้วก็ผสมผสานกับกล้วย กล้วยสุกที่กล้วยสุก สุกงอม แล้วก็ใส่ใบเตยเข้าไปตอนที่เราต้มนะคะ ต้มจากเตาถ่าน ยิ่งหอมนี่ค่ะ เตาข้างหลังเตาเศรษฐีค่ะ ค่ะ ก็ลองไปทำดูนะคะ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่ารสชาติมันจะหอมหวาน คือความแม่สาวหล่าว่าบ่นะคะ ลองเบิ่งนะคะทุกคนค่ะ รับรองว่าเด็ดจังซี่เลยค่ะ เกือบจะรีวิวไม่ทันค่ะ แต่อยู่แค่นี้ค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องดีๆมาแบ่งปันอีกทีค่ะ